สวัสดีครับ ออยจากsudsapda .com นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 7 ร้าน Freitag Pop-Up Store นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำความพิเศษของกระเป๋ารุ่นต่างๆ จากแบรนด์นี้กันว่ามีความพิเศษอย่างไร แล้วก็ทำไมถึงถูกใจเหล่าวัยรุ่นคนเมืองทั้งหลายไปดูกันเลย เริ่มกันด้วยทรง Messenger Bag ที่หนุ่มชาวเมืองต้องมีกันจุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับ นี่มันจะมีให้เลือกหลายไซส์บ้างอย่างรุ่นนี้คือ Hawaii 5O ก็จะเป็น Messenger ไซส์เล็กนิดหนึ่ง แล้วก็ลองเทียบกับไซส์ถัดมา Lassie ก็จะใหญ่ขึ้น ความพิเศษของกระเป๋า Messenger ของ Freitag นะครับ มันจะขยายไซส์ได้ด้วย เดี๋ยวจะเปิดดูให้ดูนี่ อันนี้คือ Velcro หรือตีนตุ๊กแกเพื่อให้มันติดได้แน่นมากขึ้นใช่ไหมฮะสำหรับคนที่อยากใส่ของให้มันมากขึ้นนี่ คุณก็จะขยายไซส์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ ทาดา ดูอันใหญ่เลยมะ รุ่น Darknet นี่คือปกติฮะ นะเจ๋งป่ะ นอกจากตัวไซส์ของกระเป๋าจะขยายให้มันจุของได้มากขึ้นแล้วใช่ปะแต่ละรุ่นก็จะมีความพิเศษไม่เหมือนกันอย่างรุ่น Lassie นี่คือจะเล็กหน่อย ก็จะเป็น Messenger เรียบๆแบบนี้ แต่คนที่ต้องการความทะมัดทะแมงมากขึ้น อย่างรุ่น Dexter เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเข็มขัดตรงนี้ เพื่อให้กับรัดกับลำตัวเพื่อให้มันแบบ secure มากขึ้นเวลาคุณปั่นจักรยานหรือเวลาคุณแบบต้องการความคล่องตัวให้กระเป๋ามันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ นี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนนิยมกัน ทรงต่อมาคือทรง tote หรือกระเป๋าทรงสูงนะครับ เราหลายๆคนอาจจะคุ้นกับนี่ Miami Vice คือกระเป๋าทรงช้อปปิ้งแบบนี้เหมือนถุงช้อปปิ้งแบบนี้นะฮะ แต่มันจะมีทรง tote รุ่นอื่นๆอีกที่น่าสนใจนอกจากรุ่น Miami Vice ก็คือนี่ Leland ก็จะเป็นทรง tote พร้อมกับสายสะพายไหล่แบบนี้ แล้วก็มีซิปแบบนี้เพื่อให้มันดูมิดชิดมากขึ้นกว่าทรง Miami Vice ถัดมาก็จะเป็นบ๊อบก็จะอารมณ์เดียวกัน แต่ไซส์ใหญ่ขึ้นเห็นความแตกต่างไหม อีกแบบหนึ่งความสนุกก็คือพีทก็จะเป็นทรง tote เหมือนกันเห็นไหมแต่ข้อดีของเขาคือเขามี สายสะพายหลังให้ด้วยแบบนี้ แต่ถ้าชอบอารมณ์แบบนี้แต่ชอบในแบบที่เบาบางมากขึ้นนี่เราแนะนำเป็นทาดารุ่นจูเลียนนี่ฮะนะบางๆแบบนี้ฮะเขาจะมีสายอันนี้ไว้ให้นี่ และนี่ก็คือกลุ่มของกระเป๋า backpack นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ อันนี้คือรุ่นแรกคือรุ่น Fringe ซึ่งจะมีน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ ความพิเศษของมันคือ นี่ ตรงนี้เป็นซิปพลาสติกน่ารักน่ารักสีขาวตัดกับตัวกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นี่ อันนี้เป็น belt สำหรับคนที่เอาคอมพิวเตอร์ใส่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเรามาเทียบกับรุ่นนี้ รุ่น Hazard รุ่น Hazard นี่ความแตกต่างของมันคืออันนี้จะดูเป็น city boy มากขึ้นโตมากขึ้น แล้วก็ดูตรง detail ซิปนะครับ detail ซิปนี่อันนี้เป็นซิปพลาสติกเห็นไหมฮะ ส่วนอันนี้เป็นซิปที่แบบว่ากันน้ำได้เหมือนพวก wetsuit อะน้ำก็จะไม่ซึมเข้าไป ด้านในของเขาช่องใส่ของ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มองหากระเป๋า เป้สะพายหลังที่ใช้ในหน้าฝนนะต่อมามาดูรุ่นสนุกๆกันที่จะมี detail ฝาปิดน่ารักอย่างรุ่นนี้ โอเค เดี๋ยวเราแอบดูกันว่ามันพิเศษยังไง ความสนุกมันอยู่ที่นี่คือ backpack นะ โอเค ฝาปิดเขาเป็นแบบนี้เห็นไหมน่ารักปะวิธีเปิดก็ไม่ยากอะไรเลยนี่ นะ ก็จะเป็นกิมมิคเปิดปิดกระเป๋าสนุกสนุกหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบเรียบๆ อันนี้ก็จะลงคล้ายๆกันคือ Victor ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย Victor ก็จะดู outdoor man มากๆนะเหมือนแบบถุงอาหารกลางวันอะถุงกระดาษเนี้ยก็จะแบบนี้มา แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ หลายๆคนอาจจะยังคิดว่า Freitag ก็จะมีแต่กระเป๋าที่ outdoor active สีสดๆ ซึ่งแบบใช้ในวันทำงานไม่ได้ นี่เราแนะนำความพิเศษของรุ่นนี้ดีกว่า อันนี้คือรุ่น reference นะครับ ก็คือเท่าที่ดูเนี่ยมันก็จะเป็นดูหรูหรามากขึ้นนะนี่ก็จะมีโลโก้แบบนี้ ซึ่งมันจะต่างกับโลโก้รุ่นปกติ แล้วก็ความพิเศษของมันคือ มันก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็นรีไซเคิลในแบบแบรนด์ Freitag อยู่นะฮะ กับวัสดุอันนี้ก็คือเป็นผ้าใบใช่ป่ะ แต่ผ้าใบที่เอามาทำเป็นรุ่น reference เนี่ยจะมีอายุ 10 ปีขึ้นไปถึงจะเอามาทำ เพราะฉะนั้นอันนี้จะนุ่มกว่าหน่อยนึง เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้ว แล้วก็ข้างในก็จะมีการบุผ้าซับในแบบนี้ แน่นอนก็ยังคงคอนเซปต์รักโลกอยู่ เพราะว่าผ้าซับในอันนี้คือทำมาจากผ้าที่ใช้วัสดุ ขวดน้ำเอามาทำมาเป็นใยผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลายทรงให้เลือกด้วย อันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่น่าสนใจ เป็น overnight ก็ได้ เป็นเหมือนกับกระเป๋าใส่เอกสาร briefcase ก็ได้ นี่เขาก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจ เช่น เราสามารถล็อกอันนี้เอาไว้ตรงนี้ได้ นี่ข้างในฮะ นี่อันนี้เป็นอีกทรงหนึ่งเท่ปะ เป็น backpack แบบเก๋ๆนะ สำหรับใครที่มองหากระเป๋าดีไซน์เจ๋งๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้ว แวะมาได้ที่ Freitag Pop Up Store สยามสแควร์ซอย 7 นะครับ อย่าลืมแวะมานะ บ๊ายบาย